เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ใส่ไว้ในหัวเถอะนะเพื่อนๆบางทีเราก็จะตามโลกทันนะบางทีพอครั้งหน้าผมอ้างอิงถึงข่าวนี้อีกเพื่อนๆก็จะได้แบบอ๋อจำได้เคยเล่าให้ฟังวันนู้น <laughs> อันนี้เริ่มด้วยที่วิเคราะห์ของ Bloomberg นิดนึงนะครับ Bloomberg ก็ออกมาเหมือนเดิมที่เราคุยกันอยู่นะส่งสัญญาณเช่นเดิมว่า Fed เนี่ยเหมือนจะส่งสัญญาณนะคาดหวังไว้ว่าจะ hold rate นะครับก็คือไม่ขึ้นไม่ลดดอก อันนี้เรารู้อยู่แล้วเราวิเคราะห์กันมาเป็นชาติแล้วนะครับแล้วก็เนี่ย signal มีการส่งสัญญาณว่า September จะ cut ก็ประมาณนี้ 2 เส้นเนี้ยนะครับเราก็มีตัว PCE ให้ดูนะมันใกล้ 2 มากแล้วเห็นไหมมันก็ควรจะแกจะพอแค่ไหนล่ะนะแต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มไม่ดีแล้วเราเห็นไอ้ unemployment rate เนี่ยขึ้นไประดับ 4.1% แล้วซึ่งเป็นตัวเลขที่เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วนะแล้วเราก็รู้ว่าถึงแม้การจ้างงานมันจะดูดี แต่ว่ามันเป็นการจ้างงานแกรู้อยู่ทั้งใจอะนะว่ามันเป็นการจ้างงานจากคนกลุ่มเดิมๆที่ไปทำงานแบบทำงานพิเศษอะนะคนนึงทำหลายจ็อบอะมันก็พูดยากนะจริงๆแล้วมันก็ไอตัวเลขเนี้ยก็มีการถกเถียงนะว่ามันวัดอะไรได้จริงๆหรือเปล่าประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คุณเจโรม ส่งสัญญาณมานะครับแล้วก็บูมเบิร์กวิเคราะห์มาดูที่ Wall Street Journal นะครับ Wall Street Journal ก็มีการพูดถึงคล้ายๆกันแล้วก็บอกว่า Investor Alert ก็พาดหัวข่าวเดียวกันกับ Bloomberg เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ย sentiment ตลาดเนี่ยกาวสุดๆกาวไปทางลดดอกเดือน 9 นี่แหละนะเดือน 9 D-Day แล้วเป็นเดือนที่น่าสนใจนะมันเป็นเดือนก่อนการเลือกตั้งนะมันจะโอ้ถ้าหุ้นมันพุ่งอะไรช่วงนั้นนี่มันก็นะสนุกสนานกันไปเลยนะฮะควบคู่กับการหาเสียงอีกต่างหาก Morgan Stanley ครับออกมาฟันธงแบบไม่กลัวขายหน้าเลยนะบอกเลยนะ FOMC statement will open the door ครั้งนี้เนี่ย statement ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้นะจะเปิดประตูนะฮะเปิดประตูสู่การลดดอกในเดือน 9 อย่างแน่นอนเนี่ย What's your thought คุณคิดยังไงครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคืนนี้เนี่ยหนึ่งในคำถามที่นักข่าวจะต้องถามคุณเจโรมเลยคือท่านคะท่านคิดว่าเดือน 9 นี้ท่านจะลดดอกไหมคะตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยคิดว่าท่านต้องลดดอกเดือน 9 นี้แน่นอนนะแต่คุณเจโรมแกก็ต้องตอบแทงกักเหมือนเดิมนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอดูสไตล์คุณเจโรมแล้วกันว่าจะหลุดอะไรออกมาบ้างหรือเปล่าท่ามกลางกระแสที่ตอนนี้เนี่ยใกล้จะลดดอกทุกคนบอกใกล้มากใกล้มากมันส่งผลกระทบนะต่อตลาดทุนนะฮะและเรื่องของสกุลเงินต่างชาติด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในข่าวบูมเบิร์กอันนี้นะครับลาตินอเมริกานะแถวแถวบราซิลอาร์เจนตินาอะไรเนี่ยนะครับเม็กซิโกเงินแข็งขึ้นมาซะงั้นเงินแข็งขึ้นมาซะงั้นเอาแบบนี้ คือจะลดแล้วไงนะฮะงั้นดอลลาร์ก็จะไม่ favor อีกต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไหลออกนะตอนนี้แบบกลายเป็นตอนนี้เงินใน emerging market นะครับรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะแข็งขึ้นนิดนึงเห็นไหมวันนี้มา 35.8 นะครับเพราะตอนนี้คิดไปไกลแล้วอะตอนนี้มัน price in ไปเดือน 9 แล้วนะ <laughs> ว่าจะลดดอก ยกเว้นคุณเจอโรมจะดับฝันคืนนี้นะบอกว่าไม่ไม่พวกคุณเพ้อเจ้อนะครับจะไม่มีลดดอกอะไรทั้งนั้นจนเดือน 11 เดือน 12 เลยอะไรเงี้ยถ้าพูดขนาดนั้นนะก็จะมีการอ่อนตัวกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าณตอนนี้ครับดีดานะครับในข่าวนี้ของบูมเบิร์กเนี่ยขออนุญาตสรุปให้ฟังนะเพราะว่ามันยาว ก็เอาเป็นว่าเงินสกุลเงินในละตินอเมริกาวันนี้ก็ดีดากันไปนะครับเรื่องของการคาดการณ์แล้วกันนะของหลายๆกูรูแล้วทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นโอเค นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตว่าในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะมีอะไรเกิดขึ้นรอบโลกบ้างมีการสรุปของบูมเบิร์กนะผมไปที่จีนก่อน เมื่อวานเนี่ยจีนเนี่ยมีการออกมาพูดนะจากรายงานของซินหัวนะอันนี้คือแปลมาจากสำนักข่าวซินหัว แล้วก็บูมเบิร์กเอามาอีกทีหนึ่งนะครับเขาใช้ว่า top leader ผู้นำจีนนะไม่ได้ระบุว่าใครนะผู้นำคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยออกมาประกาศนะครับว่าเตรียม support มีมาตรการใหม่สบายใจได้นะออกมาส่งสัญญาณสู่ตลาดแล้วนะบอกว่าสบายใจได้ เดี๋ยวรัฐบาลจีนกำลังจะมีมาตรการใหม่นะ new measures นะ measures คือมาตรการนะมีมาตรการใหม่ที่กำลังจะมา support ตัวเศรษฐกิจตัว demand ที่มันตกลงสังเกตเห็นไหมครับว่าหลายวันมานี้เราได้ยินข่าวนี้เยอะมากเลยตั้งแต่ช่วงต้นเดือน 7 ที่ผ่านมาเนี่ยรู้ไหมว่าทำไม เพราะว่ามันมีการประกาศ GDP ของจีนไง แล้วมันไม่ถึงเป้า จีนเนี่ยประกาศไว้ 5%นะแล้วมัน 4.7 เนี่ยมันต่ำกว่าคาดการณ์นะแล้วมันทำให้จีนเนี่ยผมว่าแกสู้ตายนะแกยังไงก็จะต้องเอาให้มันไปที่5ให้ได้ว่ามันขายหน้านะประกาศ 5 เนี่ยมันต้องให้ได้ 5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังต้องเร่งทำเกมนะทำเครื่องถ้าเกิดยังคงเฉยแฉะอยู่เนี่ยน่าจะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคาดการณ์ว่าจะมีมาตรการการกระตุ้นต่างๆ ของรัฐบาลกลางจีนเนี่ยออกมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เพราะฉะนั้นใครที่เล่นหุ้นจีน มันจะมีบางตัวนะที่ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับไม่ได้หุ้นเล่นอันนี้จริงๆ อันไหนมันต่ำมากๆแล้วรู้ว่ามันตกต่ำอยู่แหละเพราะว่าเงินมันไหลออก แต่ว่ามันก็ต้องมีการกระเด้งบ้างนะเพราะฉะนั้นใครเล่นระยะสั้นเนี่ยก็สามารถเล่นอะไรแบบนี้ได้แต่คุณต้องอ่านข่าวให้มันเป๊ะๆหน่อยนะว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยมันไปส่งผลกระทบกับอะไรบ้างนะครับอสังหาเนี่ยน่าจะมาจัดการได้น่าจะต้องมีมาตรการออกมาช่วยเหลือเพิ่มเติมแต่นี่คือการส่งสัญญาณแบบส่งแล้วส่งอีกนะอาจจะได้เห็นในเร็วๆนี้นะวัน2วันนี้หรือสัปดาห์หน้านะน่าจะต้องเห็นแล้วไม่งั้นเนี่ยลำบากนะครับนอกเหนือจากนี้เมื่อวานเนี่ยมันมีข่าวน่ายินดีของ Samsung ด้วยเช่นเดียวกันนะ Samsung เนี่ยนะ one a long waiting approve นะครับซึ่งโอ้โห Samsung เนี่ยเฝ้ารอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่านะการ approve ของ Nvidia Samsung เนี่ยมีบริษัทที่จะผลิตตัว RAM นะตัว Memory เนี่ย Samsung เขาก็ผลิต Memory ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าหนึ่งในจุด pain point เลยของ Samsung เนี่ยคือยังผลิตได้ไม่ สู้ SK Hynix นะครับเป็นคู่แข่งโดยตรงที่ผลิตตัว Memory นะครับคือ Samsung อาจจะเก่งด้านมือถืออะไรเงี้ยนะแต่ว่าพอมา Memory เนี่ยยังห่างชั้นนะโดยเฉพาะยิ่ง New Technology อย่าง High Band ไอ้ Memory Chip เนี่ย High Band Memory Chip เนี่ย Samsung ยังทำไม่ดีนะแล้วก็หนึ่งในนั้นคือการต้องพึ่งพา NVIDIA ด้วยมาช่วยจัดการนะแต่ว่าคล้ายๆกับ NVIDIA ก็คงประเมินแล้วว่า Samsung ศักยภาพยังไม่ถึงนะในมุมของไอตัว High Band Memory นะแล้วก็ไปร่วมมือกับ SK Hynix มากกว่า ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยตอนนี้เมื่อวานเนี่ยเป็นข่าวดีของ Samsung นะก็ได้รับ approve จาก NVIDIA เรียบร้อยแล้วนะก็ต่อไปนี้ Samsung จะเริ่มผลิตตัว High Bandwidth Memory Chip ออกมาสู้แล้วนะครับแล้วก็ narrow the gap ก็คือทำให้ gap นะช่องว่างระหว่างคู่แข่งแคบลงแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเรื่องของการแข่งขันก็จะดุเดือดมากขึ้นนะครับนี่คืออีกเอฟเฟกต์หนึ่งฮะวันนี้ก็หยวนนะฮะกลับมาอีกแล้วเราบอกแล้วไงว่าช่วงนี้ sentiment มันค่อนข้างที่จะพลิกไปพลิกมานะแล้วก็ตลาดเนี่ยค่อนข้างคิดไปในทิศทางของการลดดอกแล้วนี่ครับอีกตลาดหนึ่งคือตลาดจีนนะครับวันนี้ครับเทรดเดอร์ชาวจีนนะที่เทรดค่าเงินอยู่นะครับ Forex วันนี้ก็จะมาเทรดกลับมาหาหยวนแล้วนะครับเริ่มลดการถือครองดอลลาร์แล้วกลับมาถือหยวนมากขึ้นทำให้วันนี้เช้าวันนี้หยวนต่อดอลลาร์แข็งขึ้นนะฮะ emerging market ก็ดีขึ้นนะฮะตอนนี้ทุกคนสัญญาณรอบโลกมันแบบ sentiment มันไปงั้นหมดเลยนะว่าใช่ใช่เดือน 9ใช่เดือน 9นะครับตอนนี้ก็ผมอ่านข่าวไปทางไหนมันก็จะมีแต่แบบนี้นะครับเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ตอนนี้ตลาดรอบโลกมันเริ่มคิดแบบนี้แล้วงั้นท่านคิดยังไงแล้วท่านจะต้อง move ยังไงถ้าท่านเทรดอยู่ท่านลงทุนอยู่จะ move ทรัพย์สินไปในจุดไหนอันนี้เป็นเรื่องที่นักลงทุนอย่างเราต้องคิดมากกว่ามาการเดาว่าใครเดาถูกเดาผิดเดาถูกแล้วไงเดาผิดแล้วไงนะเดาถูกเราก็ปรับแผนไว้แบบหนึ่งนะก็โชคดีไปถ้าเดาผิดเรามีแผนสำรองไหมมันก็แค่นั้นนะฮะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นเลยโอเคเตือนไว้นะครับหลายคนมองเป็นเรื่องการพนันไปซะงั้น <laughs>